สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ของร้านของเราปิดการขายหนึ่งรายการนะคะ เป็นโครงรถไถนาเดินตามนะคะ เป็นสยามคูโบต้านะคะ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ คันนี้สยามตัวนูนนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ ไปทางอำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ ปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนนะคะ คันนี้จะส่งไปอำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยนะคะ รอรับได้เลยนะคะ กับโครงสยามคูโบต้าสภาพสวยตัวเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นสยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ทางร้านของเราจะส่งให้ฟรีเลยนะคะ คันนี้นะคะกับโครงสยามคูโบต้านะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ สินค้าตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ กับโครงสยามคูโบต้าคันนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ